พูดถึงจังหวัดจันทบุรีนะครับ ตอนนี้มีการเตรียมจัดงานจันทบุรีเกษตรแฟร์ 2567 Fruitival and Food รสชาติแห่งความสุขครับ ขนบูธจำหน่ายสินค้ากว่า 1,000 บูธ มหกรรมยานยนต์เครื่องจักรกลการเกษตร มาจัดแสดงตั้งแต่ 20 ถึง 26 พฤษภาคมนี้ครับ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายยิ่งยศพันเอี่ยมเกษตรและสหกรณ์จังหวัดจันทบุรี นายอุกฤษวงทองสาลีประธานหอการค้าจังหวัดจันทบุรี และนายศักดิ์สกุลสุภกฤษอนันต์ ผู้อำนวยการททท.สำนักงานจันทบุรี ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดงานจันทบุรีเกษตรแฟร์ครับ ปีนี้ใช้ชื่อธีมว่า Fruitival นะฮะ ก็คือ Fruit บวกกับ Festival and Food นะครับ รสชาติแห่งความสุข จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 พฤษภาคมนี้ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของแต่ละวันครับ เพื่อแสดงออกถึงศักยภาพของแหล่งผลิตสินค้าทางการเกษตร ที่โดดเด่นและดีที่สุดในภาคตะวันออก โดยสำหรับผู้เข้าร่วมงานก็จะได้รับความสุขสุดๆ ทั้งชมชิมช็อปแชะ รวมถึงสินค้าการเกษตรผลไม้พรีเมียม ของกินขึ้นชื่อสินค้าโอท็อป อัญมณีและเครื่องประดับกว่า 150 ร้านค้า และยังมีมินิคอนเสิร์ตให้ชมฟรีตลอดทั้ง 7 วัน 7 คืน แล้วก็งานนี้ยังสามารถเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรี ไม่ว่าจะเป็นสวนผลไม้หรือร้านอาหารให้กับชาวโลกได้รู้จักจันทบุรีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีบอกว่าจังหวัดจันทบุรีจัดงานนี้มาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าจังหวัดจันทบุรีเป็นเมืองการเกษตรครับ มีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ GDP คิดเป็นลำดับ 12 ของประเทศ โดยภาคการเกษตรเนี่ยคิดเป็นร้อยละ 54 เกินครึ่งนะครับ นอกจากนี้ GDP ของจันทบุรีถือเป็น อันดับหนึ่งในแง่ของสินค้าทางการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ลำไย มังคุด เงาะ ลองกองและยางพารา ซึ่งจังหวัดจันทบุรีขณะนี้มีความพร้อมก้าวไปสู่การเป็นเมืองมหานคร แห่งผลไม้เมืองร้อน โดยเชื่อว่าการจัดงานจันทบุรีเกษตรแฟร์ปีนี้ จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากกว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอน คาดการณ์กันว่าไม่ต่ำกว่า 20,000 คนครับ นับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับชาวจันทบุรีได้เป็นอย่างดี สังเกตได้ง่ายๆจากจำนวนการจองยอดที่พักโรงแรม แล้วก็รีสอร์ทในช่วงระหว่างการจัดงานเกือบทุกที่ก็จะเต็มแทบทั้งหมดนะครับ ขณะที่เรื่องของการต่อยอดจากการจัดงานให้เกิดความยั่งยืนต่อเกษตรกรนั้น ขณะนี้มีการเตรียมผลักดันสินค้าแปรรูป และการหาวิธีการแปรรูปเปลือกทุเรียนให้เกิดมูลค่าเพิ่มอย่างนี้เป็นต้นครับ
การจัดงานครั้งนี้ยังไงก็ปริมาณนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นมีนัยยะทุกครั้งที่เราจัดงานมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อมั่นว่า อย่างต่ำเนี่ยผมว่าอย่างน้อย 20,000 คนนะครับในการคนมาเที่ยวนะทุกๆปีและกราบเรียนว่า GDP หรือการงบประมาณท่องเที่ยวเราเนี่ยก็กราบเรียนว่าจะเป็นการกระตุ้นส่งเสริมรายได้อย่างง่ายตอนนี้ที่พักที่ทราบข่าวมาก็ค่อนข้างจะเต็มนะครับในช่วงการจัดงานวันกล่าวนโยบายเนี่ยหนึ่งเริ่มต้นที่ผมพูดกราบเรียนไว้แล้วว่าจังหวัดจันทบุรีเรามีมอตโต้ว่าทำยังไงให้จันทบุรีเนี่ยเป็นนครแห่งผลไม้นะครับซึ่งในงานเนี่ยท่านกราบเรียนว่า คนจันทบุรีโดยเฉพาะพี่น้องเนี่ยหนึ่งได้นำสินค้าการเกษตรนะครับมานำวางจำหน่ายในรูปของ เป็นผลไม้สดผลไม้แปรรูปหรือบางทีสินค้าของโอท็อปของจังหวัดจันทร์มานำจำหน่าย 2 ท่านเนี่ยก็ได้นวัตกรรมหรือมีความรู้มาเที่ยวมาชมก็กราบเรียนว่าคนจันทบุรีเนี่ยพร้อมแล้วก็มาสนับสนุนในงานนี้ครับแล้วก็สุดท้ายจริงๆคือทำยังไงให้ยั่งยืนที่ว่าเนี่ยคือเราอาจจะหนึ่งเนี่ยเราคุยกันเรื่อยนะครับว่าทำยังไงให้สินค้าแปรรูปสินค้าเกษตรเราเนี่ยพัฒนาแล้วก็มีคุณภาพขึ้นหรือ2เนี่ยทำยังไงให้ทุกอย่างเป็นสินทรัพย์อย่างเช่นเปลือกทุเรียนซึ่งปีหนึ่งเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการกำจัดเปลือกทุเรียนเนี่ยปีหนึ่งผมว่าหลายหมื่นตันนะครับทำยังไงให้เปลือกทุเรียนเนี่ยมีเป็นสินทรัพย์ซึ่งทางนี้ทางจังหวัดโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยกำลังส่งเสริมอยู่